สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังท่านผู้ชมที่กำลังติดตามรับชมและรับฟังรายการนานาสาระกับผู้ว่ามหาสารคามอยู่ในช่วงเวลานี้นะคะพบกับดิฉันชนกพรโพธิสารทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดมหาสารคามทั้งในระบบ AM 531 กิโลเฮิรตซ์และในระบบ FM 106.50 เมกะเฮิรตซ์ค่ะโดยในเช้าวันนี้เราพบกันเป็นรายการสดนะคะกับนานาสาระผู้ว่ามหาสารคาม 27 ตุลาคม 2557 สัปดาห์สุดท้ายของเดือนตุลาคมซึ่งในวันนี้ก็มีการสรุปเรื่องราวตั้งแต่ตลอดระยะเวลาตั้งแต่ต้นเดือนที่ผ่านมานะคะว่าภายในพื้นที่ของจังหวัดมหาสารคามมีอะไรที่จะนำเสนอให้คุณผู้ฟังได้ติดตามรับทราบและเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับพี่น้องประชาชนอย่างไรกันบ้างประชาชนวันนี้แขกรับเชิญของรายการค่ะท่านเป็นรักษาราชการแทนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามนะคะเพราะว่าตอนนี้จังหวัดมหาสารคามยังมีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมาปฏิบัติภารกิจอยู่ที่จังหวัดท่านรองธวัช สุระบาลรองผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามสวัสดีตอนเช้าค่ะ
สวัสดีครับคุณชนกพรครับ
ค่ะในรอบเดือนที่ผ่านมาท่านรองผู้ว่าปฏิบัติภารกิจค่อนข้างหนักเลยนะคะหลังจากที่มีท่านรองผู้ว่า2ท่านแล้วก็ท่านปลัดจังหวัด1ท่านใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
ภารกิจในจังหวัดมหาสารคามนี่ค่อนข้างเยอะนะคะต้องไปพบปะกับพี่น้องประชาชน
ครับก็ ปกติครับก็เพียงแต่ว่าก็ มีภารกิจออกนอกพื้นที่เพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับเพราะว่าก็ช่วยกันทำกับท่านรองอดุลจันทรปุ่มแล้วก็ท่านปลัดจังหวัด เมธีสุพรรณฝ่ายนะครับก็ช่วยกันครับ
ค่ะ ในส่วนของจังหวัดมหาสารคามนะคะเท่าที่เราทราบในรอบเดือนที่ผ่านมาเนี่ยจะมีกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่พ่อแม่พี่น้องประชาชนได้รับนั่นคือเรื่องของกิจกรรมในการคืนความสุขแล้วพร้อมกันนี้นะคะชาวจังหวัดมหาสารคามก็จะได้เตรียมความพร้อมในการที่พวกเราจะได้เฝ้ารับเสด็จในโอกาสที่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินมายังจังหวัดมหาสารคาม 29 ตุลาคมนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับวันที่
ค่ะ
29 ตุลาคมนี้ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับก็จะเสด็จพระราชดำเนิน มาปฏิบัติ พระราชกรณียกิจที่จังหวัดมหาสารคามนะครับที่ มหาลัยราชภัฏมหาสารคามนะครับทรงเสด็จทรงมา เปิดอาคารศูนย์เรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่นนะครับซึ่ง
ค่ะ
เป็นของหลักสูตรปรัชญาดุษฎีบัณฑิตสาขานวัตกรรมเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นนะครับซึ่ง สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเนี่ยก็จะเสด็จ มา โดยเฮลิคอปเตอร์นะครับที่สนาม งอชั่วคราวภายในมหาลัยราชภัฏ มหาสารคามในเวลา 8:50 น.นะครับหลังจากนั้นก็จะประทับรถยนต์พระที่นั่งเนี่ย เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดอาคารศูนย์เรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่น มหาลัยราชภัฏมหาสารคามนะครับ ทรงกดปุ่มเปิดแพรคลุมป้ายนะครับแล้วก็เสด็จทอดพระเนตร นิทรรศการนะครับของคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ภายในอาคารดังกล่าวนะครับซึ่งถือว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณ เป็นอย่างยิ่งนะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็จะทรงลงพระนามาภิไธยอักษรจีน ลงในสมุดที่ระลึกนะครับก่อนที่จะเสด็จประทับรถยนต์พระที่นั่ง เสด็จพระราชดำเนินไปยังหอประชุมอาคารเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา ภายในมหาลัยราชภัฏเช่นเดียวกันนะครับ
ค่ะ
เพื่อทอดพระเนตรนิทรรศการเฉลิมพระเกียรตินะครับที่ติดตามผลการดำเนินงานของหลักสูตรปรัชญาดุษฎีบัณฑิต สาขานวัตกรรมเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นซึ่งหลักสูตรนี้นะครับก็ ทางมหาลัยราชภัฏนี่ ได้เรียนเชิญดร.สุเมธตันติเวชกุล
อืม
นะครับมาเป็นอาจารย์พิเศษแล้วก็ติดตาม
ค่ะ
งานโครงการนี้ตามหลักสูตรปริญญาเอกสาขานี้ แล้วท่านดร.สุเมธนี่ ตันติเวชกุลซึ่งเป็นท่านเป็นเลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนาด้วยเนี่ย ได้ไป เห็นที่สิ่งที่นักศึกษาที่จบปริญญาเอกไปแล้วนี่ ไปต่อยอดนวัตกรรมนี่ไปให้เห็นผลสู่ชุมชนอย่างชัดเจนเนี่ยนะครับ
อืม ค่ะ
ก็เลยเป็นที่มาของการกราบทูลเชิญสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเนี่ยเสด็จมาทรงทอดพระเนตรนะครับเพราะนั้นหลังจากที่ เสร็จสิ้นภารกิจของพระองค์ท่าน <coughs> ที่ <coughs> มหาลัยราชภัฏมหาสารคามแล้วเนี่ย ในช่วงบ่ายเนี่ย <coughs> พระองค์ท่านก็จะเสด็จไป โดยรถยนต์พระที่นั่งเนี่ยไปยังฐานการเรียนรู้พิพิธภัณฑ์ มีชีวิตวิทยาศาสตร์ชุมชนที่บ้านหนองอีตื้อนะครับที่อำเภอกันทรวิชัยเนี่ย
อืม
เพื่อไปดู ฐานการเรียนรู้ที่นักศึกษาปริญญาเอก
อ๋อเป็นการต่อยอดนะใช่ไหมคะอ๋อค่ะ
เป็นการต่อยอดไปทำก็จะไปซึ่ง ก็จะมี ของกลุ่มนักศึกษาปริญญาเอกนะครับก็จะได้ เฝ้าทูล <coughs> รับเสด็จสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาที่ ในจุดดังกล่าวที่บ้านหนองอีตื้อด้วยนะครับซึ่งโครงการนี้ก็จะต่อเนื่องไปก็คือนั่นก็คือจะมีไป ที่ไปทำโครงการไว้ที่ กาฬสินธุ์ด้วยที่โรงยางตลาดด้วยเพราะฉะนั้นพอ
อ๋อ คือหลังจากพอ เสร็จตรงนี้
ก็พระองค์ท่านก็จะ
เสด็จพระราชดำเนินต่อไปที่กาฬสินธุ์
เสด็จพระราชดำเนินโดยรถประทับรถยนต์พระที่นั่งเนี่ยไปต่อยังจังหวัดกาฬสินธุ์ก็จะเสร็จสิ้นภารกิจที่จังหวัดมหาสารคาม
อืม ค่ะก็เป็นผลสำเร็จจากความต่อเนื่องนะคะที่เป็นส่วนที่เกี่ยวข้องกับผลการดำเนินงานของบุคลากรในพื้นที่ของจังหวัดมหาสารคามที่เรียกได้ว่าเป็นเมืองแห่งตักกศิลานะคะ
ครับ
เป็นการต่อยอดจนถึงขนาดที่พระองค์ท่านได้เสด็จพระราชดำเนินมาทอดพระเนตรแล้วก็ติดตามผลการดำเนินงานเนื่องจากเราสามารถขยายผลต่อแล้วเกิดประโยชน์กับพี่น้องประชาชนได้
ใช่ครับอันนี้ก็อยากที่จะ เรียนถึงพี่น้องประชาชนทุกหมู่เหล่านะครับก็ขอเชิญชวน ทุกท่านได้ไป เฝ้ารับเสด็จสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีตั้งแต่เช้าเลยนะครับตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกานะก่อน 8 นาฬิกาเพราะว่าหลังจากนั้นนี่เราก็จะ พระองค์ท่านจะเสด็จเวลา 8:50 นั้นเราก็ต้องไปถึงก่อนสักช่วงหนึ่งชั่วโมงหนึ่งก็ตอนนี้
ชั่วโมงหนึ่ง
เขาก็มีการ ขึ้นป้ายตามสถานที่ต่างๆเพื่อ เรียนเชิญให้เราไปเข้าเฝ้ารับเสด็จกันทั่วทั้งเมืองแล้วนะครับวันก็เรียนเชิญพี่น้องประชาชนทุกหมู่เหล่านะครับไปเฝ้ารับเสด็จในวันที่ 29 ตุลาคมนี้กันนะครับ
ค่ะก็ขอเชิญชวนนะคะถ้าหากว่าท่านอยู่ในพื้นที่ของส่วนราชการหรือว่าอยู่ในพื้นที่ของอาคารบ้านเรือนที่ผ่านเส้นทางเสด็จพระราชดำเนินนะคะท่านก็ได้ร่วมกันประดับธงชาติไทยแล้วก็ธงตราสัญลักษณ์ของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีได้เพราะตอนนี้เห็นมีประดับตกแต่งอย่างสวยงามเป็นระเบียบมากเลยนะคะ
ครับ ครับ
ค่ะมาติดตามกันต่อนะคะกับเรื่องที่เกี่ยวข้องกับภารกิจของส่วนของที่เป็นการคืนความสุขให้กับประชาชนของคณะรักษาความสงบแห่งชาติในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาชาวจังหวัดมหาสารคามหลายคนนะคะโดยเฉพาะพี่น้องเกษตรกรชาวนาที่มีที่ดินทำกินเป็นของตนเองนะคะก็เรียกได้ว่าเป็นส่วนหนึ่งของการกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก็ช่วยเหลือเกษตรกรผู้มีรายได้น้อยตามมาตรการที่เป็นนโยบายของรัฐบาลนั่นคือเรื่องของการจ่ายเงินให้กับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวไร่ละ 1,000 บาทแต่ไม่เกิน15 ไร่หรือว่า 15,000 บาทวันที่ 20 ตุลาคมที่ผ่านมาจังหวัดมหาสารคามเราเองก็เป็นหนึ่งในจังหวัดที่ได้มีการแจกเงินในโครงการนี้ด้วยนะคะท่านรองผู้ว่าคะ
ครับ
ท่านก็อยู่ที่ในพื้นที่ของจังหวัดส่วนดิฉันไปที่อำเภอวาปีปทุมคึกคักมากเหมือนกันค่ะ
ครับผมครับ อันนี้ก็อยากที่จะ กราบเรียน พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดมหาสารคามนะครับว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่ รัฐบาลภายใต้คำนำของ ท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานี่ ต้องการที่จะ ปล่อยนะครับมาตรการนี้ออกมาอย่างรวดเร็วนะครับก็ได้สั่งการให้ทาง
ค่ะ
ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.นี่ นะครับได้เร่งในเรื่องของการจ่ายเงินนะครับซึ่งจริงๆแล้วนี่ จังหวัดมหาสารคามของเราเนี่ยไม่ได้เป็นจังหวัดเป้าหมายที่จะอยู่ใน6จังหวัดแรกนะครับแต่เราสามารถที่จะ ดำเนินการนะครับเราสามารถที่จะจ่ายเงินได้ตั้งแต่วันแรกด้วยเช่นเดียวกันดังนั้นก็ถือว่าเป็นสิ่งที่
อืม
เรานี่เป็นการคืนความสุขให้กับพี่น้องประชาชนตั้งแต่วันแรกที่รัฐบาล มีนโยบายในการที่จะจ่ายเงินตั้งแต่วันที่ 20 ตุลานะครับซึ่ง อยากที่จะเรียนว่า โครงการนี้ เป็นการที่จะทำให้พี่น้องประชาชนนี่ ได้ ลดต้นทุนของการปัจจัยการผลิตเพราะว่าจ่ายให้ส่วนละ
อืม
1,000 บาทนะครับเพราะว่ารัฐบาลก็ เล็งเห็นว่า ทำอย่างไรที่จะ เงินนี้ตกถึงมือพี่น้องชาวนา
ค่ะ
อย่างแท้จริงนะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีมาตรการในการที่จะดูแลอย่างชัดเจนตั้งแต่ในขั้นตอนของการ ขึ้นทะเบียนพี่น้องเกษตรกรนะครับก็จะมีให้ ทีมทางเกษตรตำบลนี่ลงไปสำรวจตรวจสอบนะครับจับ
ค่ะ
GPS ดูพื้นที่
ว่าเป็นพื้นที่จริงไหมใช่ไหม
นะครับว่าพื้นที่จริงไหม
ค่ะ
แล้วก็ในขณะเดียวกันที่ทางรัฐบาลและทางราชการเป็นห่วงก็คือว่าเนื่องจากว่าเราให้ในเบื้องต้นนี่แค่ไม่เกินรายละ
15 ไร่
15 ไร่นะครับไร่ละ 1,000 บาทเพราะฉะนั้นถ้าเกินเนี่ยก็คือจะได้
ค่ะ
15,000 บาท แต่ถ้ากรณีที่ไม่ถึง15 ไร่นี่ก็ได้ทำความเป็นจริง
ค่ะ
นะครับเช่น10 ไร่ก็จะได้ 10,000 5 ไร่ก็จะได้
อืม
5,000 เพราะฉะนั้น
ค่ะ
สิ่งที่เป็นห่วงก็คือว่าจะมีการแบ่งแยกแปลง
อ
และจดทะเบียนเพิ่มื
ม
นะครับซึ่งข้อมูลของจังหวัดมหาสารคามเท่าที่ผม ดูนี่ก็ไม่มีเพิ่มนะครับไม่เพิ่มจนผิดปกตินะครับยอดเกษตรกรทั้งหมดนี่ ประมาณ 130,000 รายที่เราขึ้นทะเบียนกันมาตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานี่ก็จะไม่มีการเพิ่มเพราะฉะนั้น ในขณะนี้นี่ขั้นตอนการดำเนินการก็คือว่า เมื่อมีการสำรวจตรวจสอบสิทธิ์แล้วนี่ นะครับก็จะมีทีมตำบลนะครับโดยการนำของปลัดอำเภอผู้รับผิดชอบประจำตำบลที่มณฑลที่ตั้งนี่ ออกไปทำประชาคมติดประกาศ3วันนะครับที่ภายในหมู่บ้านตรงนี้นี่ก็อยากที่จะฝาก ทางกำนันผู้ใหญ่บ้านพี่น้องประชาชนตลอดจนถึง สมาชิก อบต.นะครับสมาชิกสภาท้องถิ่นของเทศบาลทั้งหลายนี่ ช่วยสำรวจตรวจสอบว่า รายชื่อทั้งหมดนี่เป็นจริงไหม
ค่ะ
มีแปลกปลอมไหมมีการขยายแปลงเพื่อที่จะรับสิทธิ์เพิ่มไหมต่างๆเหล่านี้
อ๋อค่ะ
ทักท้วงขึ้นมาได้เพราะว่า ถ้าเกิดว่ามีความ ไม่ชอบมาพากลนี่ผู้ที่รับผิดชอบดำเนินการนี่ก็จะโดนเล่นงานทางวินัยต่างๆเหล่านี้นะครับเพราะฉะนั้น
อืม ค่ะ
เรามีมาตรการที่เข้มงวดมากเพราะฉะนั้นตรงนี้นี่หลังจากที่ทีมระดับตำบลในสำรวจตรวจสอบแล้วนี่ ก็จะส่งมาให้ทีมของอำเภอกลั่นกรองอีกครั้งหนึ่งก็จะมีท่านนายอำเภอในพื้นที่เป็นผู้กลั่นกรอง
ค่ะ
ก่อนที่ทางสำนักงานเกษตรอำเภอจะส่งให้สำนักงานเกษตรจังหวัด เพื่อส่งไปส่วนกลางนะครับแล้วก็ไปตรวจสอบข้อมูลกับฐานเดิมข้อมูลเดิมเพื่อส่งให้ธกส.ธกส.ก็จะสั่งจ่ายเงินลงมาสาขานะครับซึ่ง
อืม
ยอดเงินในวันแรกของเรานี่ ก็ถือว่า ดีมากนะครับเราจ่ายเงินจากเราไม่ได้เป็นเป้าหมายนี่เราสามารถจ่ายเงิน ในวันแรกได้ถึง 1,488 รายเป็นยอดเงิน 16.6 ล้านบาทนะครับเป็นพื้นที่กว่า
อืม
16,000 กว่าไร่ นะครับณจนถึงวันที่ 24 ตุลานะครับคือวันศุกร์ที่ผ่านมานี่
ค่ะ
เราสามารถจ่ายเงินไปได้แล้วนี่ 2,788 รายคิดเป็นยอดเงินนี่ 31,960,000 กว่าบาท
โอ้
นะครับเพียงแต่ว่าถ้าเราดูยอดเงินภายในอาทิตย์แรกนี่ มันอาจจะยังน้อยอยู่เพราะว่าการสำรวจตรวจสอบสิทธิ์นี่มันต้องมีระยะเวลา
ค่ะ ใช่ค่ะ
ในพื้นที่ในยืนยันเพราะว่าถ้าข้อมูลไม่ชัดนี่คนสำรวจตรวจสอบนี่เดี๋ยวจะ มีปัญหาในการที่จะกลั่นกรองว่าเอ๊ะจริงหรือเปล่าเท็จหรือเปล่ามันก็แล้วทราบว่ารัฐบาลก็จะ มอบหมายมาให้ผู้ตรวจราชการกระทรวง ในกระทรวงต่างๆเนี่ยลงมาสำรวจตรวจสอบในพื้นที่นะครับแบ่งออกเป็นโซนเพื่อที่จะดูว่ามีความผิดปกติ ในการที่จะจ่ายเงินช่วยเหลือชาวนาไหมตรงนี้
อืม
และอีกประเด็นหนึ่งที่ผมอยากที่จะเรียนฝากก็คือว่า ขอให้ พี่น้องเกษตรกรนี่นะครับ ที่ รับเงินนี่นะครับอย่าไป จ่ายค่าหัวคิวให้กับใครครับเพราะขณะนี้นี่มีกระแสข่าวออกมาว่า มีการข้าราชการร่วมกับ บุคคลในพื้นที่นี่ไป ติดต่อเกษตรกร เพื่อที่จะได้รับเงินให้เร็วขึ้น หรือว่าที่จะแบ่งแยกแปลงนะครับแล้วก็ขอค่าหัวคิวนะครับหักรายละหรือมีบางประเด็นก็คือว่า ขอค่าดำเนินการในการที่จะเร่งรัดตรวจสอบสิทธิ์นี่รายละ50 บาท100 บาทอะไรต่างๆที่ปรากฏเป็นข่าวเนี่ย ไม่จริงนะครับอย่าไปหลงเชื่อนะครับที่จังหวัดมหาสารคามเรายังไม่พบประเด็นนี้นะครับเพราะว่าผมนี้ได้ พูดคุยกับทางท่านอำเภอทุกอำเภอในการแล้วก็ทางทีมของเกษตรจังหวัดนี่ ว่าคุณต้องไปสำรวจตรวจสอบในส่วนประเด็นเหล่านี้นี่แล้วก็ให้เม็ดเงินนี่ถึงมือพี่น้องประชาชนอย่างแท้จริง
ค่ะ
และอีกประการหนึ่งก็คือว่าทางกองกำลังรักษาความเรียบร้อยนี่ท่านเสโนในพันเอกธวัชชัยแจ้งประจักษ์นี่นะครับก็ส่งทีมงานลงมาตรวจสอบตลอดเวลาอยู่เพราะฉะนั้นมั่นใจครับในเรื่องนี้เราสามารถจ่ายเงินได้อย่างโปร่งใสอย่างแน่นอนครับ
อืม ค่ะงั้นก็แสดงว่าที่ผ่านมาในวันที่ 20 ตุลาคมที่จังหวัดมหาสารคามเราสามารถจ่ายเงินแก่เกษตรกรได้นี่เนื่องมาจากว่าเป็นการตรวจสอบความพร้อมและความถูกต้องของพื้นที่แล้วก็ที่ดินของเกษตรกรอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะ
ใช่ ครับครับเพราะเราเตรียมการมาก่อน
อาจจะมีหลายจังหวัดที่เขายังไม่ได้เตรียมความพร้อม
ใช่นะครับคือก็เตรียมมาแต่ว่า ด้วยระยะเวลาที่ว่าการสั่งการมันอาจจะช้าแต่ผมนี่ได้พูดคุยกับทางธกส.ผู้จัดการนี่คุณจิรวัฒน์นี่นะครับไว้ก่อนล่วงหน้าแล้วเพราะเราทำด้วยความรวดเร็วเพราะฉะนั้นก็สามารถจ่ายเงินได้ตั้งแต่วันแรกครับ
ค่ะ อืม ค่ะตอนนี้เกษตรกรที่อาจจะยังตอนแรกอาจจะยังไม่เข้าใจนะคะว่าจะต้องไปลงทะเบียนเพื่อขอรับสิทธิ์ตรงนี้ก่อนสามารถไปลงทะเบียนเพื่อขอรับสิทธิ์แล้วก็รับเงินจากธกส.ได้จนถึงเมื่อไหร่คะ
อันนี้คือ ในต้องเรียนอย่างนี้ครับคือเกษตรกรที่จะมาลงทะเบียนขอรับสิทธิ์ในเรื่องของการทำนานี้ต้องเป็นเกษตรกรที่ปลูกข้าวในปี 2557 58 เท่านั้นนะครับเพราะนั้นมันก็มีระยะเวลาอยู่ว่าฤดูของการผลิตของคุณอยู่ตรงไหนเพราะฉะนั้นก็จะไม่เป็นปัญหาในตรงนี้นะครับแล้วก็
อืม ค่ะ
รัฐบาลในมุ่งหวังที่จะจ่ายเงินให้จบภายในเดือนพฤศจิกายนครับผมครับ
ค่ะจากข้อสังเกตที่เมื่อสักครู่ท่านรองธวัช สุระบาลได้บอกไปนั่นคือเรื่องของการขอเงินค่าดำเนินการหรือว่าค่ารับหัวคิว นอกจากนี้ยังมีข้อสังเกตอื่นๆที่ควรจะเป็นข้อแนะนำให้กับเกษตรกรไหมคะเพราะว่าตอนนี้เกษตรกรไม่ต้องไปรับเงินสดแล้วคือสามารถกด ATM จากตู้ของธกส.ได้เลยเพราะจะโอนเข้าให้แล้ว
ครับ
จะมีข้อสังเกตอย่างอื่นเพิ่มเติมเพื่อช่วยเหลือไหมคะ
คือ ที่เขาเป็นห่วงก็คือเรื่องของเจ้าหนี้ หรือว่าที่ เกษตรกรนี่ไปเอา ผลผลิตนะครับคือไม่ใช่โทษไม่ใช่ผลผลิตคือปัจจัยการผลิตนี่ออกมาก่อน
คือไปเอาของมาก่อน
แล้วก็บางทีมาหักอะไรนี้ก็ว่ากันแต่ว่าถ้าเป็นกรณีที่เจ้าหนี้หรือว่า ถ้าเกิดกรณีใดที่เช่านาแล้วก็ผู้เช่าจะมาเอาด้วยเนี่ยอย่างนี้ขอฝากเตือนนะครับว่าคุณไม่มีสิทธิ์ที่จะมาเอาตรงส่วนนี้ของชาวนาว่านี่เป็นส่วนที่รัฐบาลจ่ายเพื่อให้ลดต้นทุนการผลิตนะครับมันขอฝากไว้ว่า อย่าได้มา ทำในสิ่งเหล่านี้เพราะว่าเป็นสิ่งที่ รัฐบาลแล้วก็ทางกองกำลังเนี่ยเขาจับตามองกันอยู่นะครับมันขอฝากเตือนในส่วนเหล่านี้นะครับ
ค่ะนั่นก็คือส่วนหนึ่งที่เป็นแนวนโยบายของรัฐบาลท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะคะที่ต้องการจะนำมาตรการนี้มาช่วยเหลือแก่ชาวนาผู้มีรายได้น้อยกับเรื่องของมาตรการในการลดต้นทุนการผลิตมาถึงอีกหนึ่งเรื่องค่ะเป็นเรื่องที่เกี่ยวเนื่องกันคือเรื่องเงินเรื่องทองเหมือนกันนะคะตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาตั้งแต่จังหวัดมหาสารคามและก็จังหวัดอื่นๆมีศูนย์ดำรงธรรมเราจะสังเกตเห็นว่าจะมีประชาชนพี่น้องประชาชนมา ร้องเรียนร้องทุกข์แล้วก็แจ้งเรื่องของปัญหาที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะเรื่องของหนี้นอกระบบซึ่งที่ผ่านมาที่จังหวัดมหาสารคามโดยเฉพาะที่ศูนย์ดำรงธรรมที่ศาลากลางประชาชนมาเยอะมาก
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญก็คือประชาชนหลายคนเข้าใจผิด
ครับ
ว่าถ้าสามารถแก้หนี้นอกระบบได้ต้องมาลงทะเบียนที่ศาลากลางจังหวัดเท่านั้นข้อเท็จจริงเป็นยังไงคะ
ครับ ครับเรื่องนี้ครับก็ อยากที่จะเรียนทำความเข้าใจกับ พี่น้องประชาชนในเรื่องของ ศูนย์ดำรงธรรมนะครับศูนย์ดำรงธรรมนี่เราจัดตั้งนะครับตามนโยบายของรัฐบาลนะครับตามประกาศ คณะรักษาความสงบเรียบร้อยแห่งชาติฉบับที่ 96 นะครับเพราะฉะนั้นก็ ให้จังหวัดจัดตั้งศูนย์ดำรงธรรม ในการเดียวกันก็ให้อำเภอจัดตั้งด้วยเพราะฉะนั้นศูนย์ดำรงธรรม ไม่มีเฉพาะที่จังหวัดนะครับที่อำเภอก็มี และเรารับ ปัญหาทุกเรื่อง ปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนใครไม่ได้รับความเป็นธรรม ในเรื่องอะไรก็แล้วแต่เนี่ยให้ไปที่ศูนย์ดำรงธรรมเพราะท่าน พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนี่มุ่งหวังที่จะให้ศูนย์ดำรงธรรมเนี่ยเป็น ที่รวมแก้ไขปัญหาให้จบ ภายในจังหวัดนะครับเพราะฉะนั้นทุกส่วนราชการก็ต้องร่วมมือกัน สำหรับกรณีในเรื่องของการแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบนี่ จริงๆแล้วมันมีความต่อเนื่องมาตั้งแต่สมัยท่าน ผู้ว่านพวัฒน์ได้ดำเนินการเปิดเป็นมหกรรมแก้ไขหนี้นอกระบบของจังหวัดมหาสารคามซึ่งเราดำเนินการเป็นจังหวัดแรกๆเนี่ยตั้งแต่วันที่ 26 กันยา
ค่ะ
นะครับ หลังจากนั้นนี่เราก็ได้ร่วมมือกับทาง สภาเกษตรนะครับในการที่จะช่วยประชาสัมพันธ์ แล้วก็ได้มีการประชุมทีมงานธกส.ออมสินต่างๆเพื่อที่ดำเนินการต่างๆส่วนที่เกี่ยวข้อง แต่ปรากฏว่าพอหลังจากที่เราเปิดมหกรรม แก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบไปแล้วเมื่อที่บอกทุกอำเภอนี่เปิดพร้อมกันเนี่ย หลังจากนั้นนี่ ปรากฏว่า ไม่รู้เป็นความเข้าใจผิดของเกษตรกรอะไรปรากฏว่ามุ่งหน้ามาที่ศาลากลางอย่างเดียว
ทีเดียวเลย
ก็เลยผมก็เลยต้องมาปรับใหม่แล้วเชิญประชุมทีมงาน
ค่ะ
นะครับท่านสามารถไปที่ ศูนย์ดำรงธรรมอำเภอทุกแห่งนะครับเราได้มีการตั้งทีมเจรจาหนี้นะครับเพื่อไกล่เกลี่ยประนอมหนี้นี่
อืม
นะครับซึ่ง อยากที่จะเรียนว่า แล้วมีกระแสข่าวออกมาว่าต้องจบไปใน31 ตุลานี้แล้วก็เจรจาไกล่เกลี่ยประนอมหนี้ให้จบไปใน30 พฤศจิกาไม่ใช่นะครับเราสามารถที่จะทำได้ต่อเนื่องเพียงแต่ว่าในช่วงแรกนี่ รัฐบาลได้มอบหมายให้ ธนาคารธกส.นี่ออมสินและธนาคารการสงเคราะห์นี่ ดูแล หนี้ของเกษตรกรในเบื้องต้นในช่วงแรกไปก่อนนะครับอย่างธกส.นี่ก็จะให้กู้ในช่วงแรกในรายละ 100,000 แต่ถ้าไม่เข้าในระบบนี้นี่
ค่ะ
ก็จะส่งต่อถ้าเป็นไม่ใช่เป็นเกษตรกรไม่อะไรก็จะเป็นประชาชนทั่วไปนี่ธกส.ดูแล้วก็พิจารณานี่แล้วก็จะศูนย์ดำรงธรรมเป็นคนพิจารณา
ค่ะ
ก็จะส่งไปให้ออมสินออมสินนี่สามารถที่จะกู้ไปลงทุนในทำกิจการต่างๆได้ถึง
อืม
200,000 เยอะกว่าอีกแต่ขณะเดียวกันถ้ามูลหนี้นี่มันเกินแสนตรงเนี้ย
ค่ะ
ดูแล้วเราก็เป็นเกษตรกรนี่ ก็สามารถจะส่งให้อชก.หรืออนุกรรมการช่วยเหลือเกษตรกรผู้ยากจนนี่ซึ่งมีกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นี่เป็นเลขาผู้อำนวยการอยู่นี่รับผิดชอบไปดูแลนะครับว่าวงเงินนี่มันโอเคไหมแล้วก็มีหลักทรัพย์เพียงพอไหมก็จะกู้อีกก้อนหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นนี่
อืม
จบวันที่31ตุลาแล้วเนี่ยพี่น้องก็สามารถที่จะมา ยื่นนะครับให้แก้ไขปัญหานี้ระบบได้ตลอดเวลาเพียงแต่ว่ามันจะเข้าไปในส่วนดำเนินการอื่น
หลักเกณฑ์ไหน อืม
อีกต่อไปเพราะฉะนั้นในช่วงแรกนี่เป็นช่วงที่ดำเนินการเพื่อที่จะยื่นขอกู้เพียงรายละ 100,000 ก่อน
อืมค่ะ
นะครับมันก็เป็นส่วนที่อยากที่จะฝากแล้วผมก็เป็นห่วงในเรื่องของการที่ อาจจะมีคนนำทีมมาแล้วก็มาแล้วก็มาอาจจะมี กรณีนี้ก็อาจจะมีการหักหัวคิวเช่นเดียวกันอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นขอให้พี่น้องได้ตรงไปที่ศูนย์ดำรงธรรมอำเภอได้เลยถ้ายังไม่ได้รับความเป็นธรรม
<chuckles> ค่าดำเนินการ
ให้ไปพบท่านนายอำเภอได้เลยโดยตรงนะครับก็ฝากไว้ศูนย์ดำรงธรรมและศูนย์ดำรงธรรมนี่
ค่ะ
ทุกเรื่องเราสามารถที่จะทำให้มันจบถ้ามีเรื่องไหนที่ไม่จบต้องมีการส่งต่อให้ส่วนราชการต่างๆเราก็จะส่งต่อให้ส่วนราชการได้ดำเนินการอย่างรวดเร็วครับ
อืม ค่ะคือหมายถึงว่าที่เราได้ให้พี่น้องเกษตรกรหรือว่าประชาชนเนี่ยได้มาลงทะเบียนเพื่อแก้ไขปัญหาหนี้สินให้เสร็จสิ้นภายใน
ครับ
31 ตุลาเนี่ยคือเป็นส่วนหนึ่งของหลักเกณฑ์ที่ทางธกส.เขาจะได้มีการนำข้อมูลของพี่น้องประชาชนเนี่ยไปขอใช้สิทธิ์ในการยื่นกู้รายละไม่เกิน 100,000 บาท
ครับ
ค่ะเพราะว่าถ้าปล่อยให้เวลาเนิ่นนานไปเรื่อยๆเนี่ยบางทีวงเงินอาจจะมีที่มีอยู่เนี่ยจำกัดอาจจะมีไม่เพียงพอนี่ใช่ไหมคะ
ครับ ครับผม
แต่เกษตรกรหรือว่าพี่น้องประชาชนยังสามารถมาร้องเรียนร้องทุกข์หรือว่าลงทะเบียนแก้ไขปัญหานี้ได้แต่ถ้าเป็นเกษตรกรก็จะอยู่อีกกล่องนึงเป็นประชาชนทั่วไปอีกกล่องนึงข้าราชการอีกกล่องนึงอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ครับครับ ครับครับต้องแบ่งใช่ครับใช่อย่างนี้ครับ
อืมค่ะ
เพราะนั้นก็อยากที่จะเรียนนะครับถ้ามีปัญหาอะไรต่างๆก็สามารถโทรมาได้ที่ หมายเลขโทรศัพท์นะครับสายด่วนคือ1567นะครับของศูนย์ดำรงธรรมซึ่ง1567นี่ก็จะเหมือนกันทั่วประเทศ
ค่ะ
หรือว่าถ้าเป็นสายตรงก็ 043 777 258 นะครับ 043 777 258 นะครับศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดนะครับแต่ว่าท่านก็สามารถที่จะไปที่ใกล้บ้านของท่านอยู่ใกล้อำเภอไหนก็ไปที่อำเภอนั้นนะครับสามารถที่จะ
อืม
เพื่อที่จะแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนได้ครับ
ค่ะเรื่องของการแก้ไขปัญหาทราบว่าทางกระทรวงมหาดไทยเองก็มีการรณรงค์ตั้งเป็นคณะกรรมการหมู่บ้านที่สามารถแก้ไขปัญหาเรื่องของศูนย์ดำรงธรรมในระดับหมู่บ้านตำบลก็ได้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่ครับเบื้องต้นมันก็จะแล้วก็ก่อนที่จะส่งต่อที่อำเภอเช่นเดียวกันนะครับ
ค่ะก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะที่รัฐบาลได้เข้ามาดูแลพี่น้องประชาชนให้พี่น้องประชาชนได้มีความสุขมีปัญหาอะไรก็สามารถรับบริการจากศูนย์ดำรงธรรมทั้งในส่วนของจังหวัดและอำเภอได้
ครับผม
ค่ะมาติดตามกันต่อในประเด็นสุดท้ายใกล้จะถึงเทศกาลลอยกระทงแล้วนะคะ 2-6 พฤศจิกายนแล้วนะคะเทศกาลลอยกระทงเรื่องของการจัดงานการสืบสานประเพณีเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งการอนุรักษ์กิจกรรมที่เป็นส่วนดีๆก็เป็นส่วนหนึ่งเหมือนกันแต่เรื่องของพลุประทัดดอกไม้ไฟนี่สิคะอันตรายมากเลยนะคะ
ครับ ครับผมครับ
สัปดาห์ที่แล้วท่านรองธวัชเนี่ยได้ไปเยี่ยมน้องเด็กคนหนึ่งซึ่งได้รับอุบัติเหตุจากการเล่นประทัดไฟ เป็นยังไงคะอยากจะมีอะไรมาฝากเตือนพ่อแม่ผู้ปกครองบ้างคะ
ครับ ส่วนนี้นะครับอยากที่จะเรียนฝากเตือน พ่อแม่ผู้ปกครองนะครับแล้วก็ ให้ระวังบุตรหลานของท่านนะครับวันที่6พฤศจิกาวันเพ็ญเดือน12เนี่ยวันลอยกระทงเนี่ยใกล้กันมาแล้ว นะครับเรามีบทเรียนในเรื่องของการเล่นพลุประทัดดอกไม้ไฟนี่มาเยอะแล้วนะครับแล้วเราก็ได้กำชับนะครับทุกอำเภอ นะครับสถานีตำรวจทุกสถานีนะครับในการที่จะกวดขันร้านค้าในการที่จะจำหน่ายสิ่งเหล่านี้เพราะเดี๋ยวนี้นี่
อืม
พลุดอกไม้ไฟประทัดนี่มันพัฒนานะครับมีอานุภาพความรุนแรงเยอะมากแต่สิ่งที่เป็นห่วงก็คือว่าเด็กนี่รู้เท่าไม่ถึงการอาจจะบางทีเอาประทัด เอาพวกนี้ไปใส่ไว้ในขวด แล้วก็ไปเล่นกันแล้วก็จุดแล้วก็บางทีก็ ปล่อยไม่ทันมันระเบิดซะก่อนก็ระเบิดใส่ตัวมันอย่างกรณีที่
อืม
ผมไปเยี่ยมที่ เกิดเหตุที่พยัคฆภูมิพิสัยนะครับแล้วก็ทางโรงพยาบาล
ค่ะ
พยัคฆภูมิพิสัยนี่ก็ส่งต่อมาที่โรงพยาบาลจังหวัดมหาสารคามเนี่ยผมก็ไปเยี่ยมปรากฏว่ามือนี่ ขาดนะครับมือเหลือนิ้วหัวแม่โป้งนิ้วเดียวข้างหนึ่งนะครับแล้วก็ตานี่พร่ามัว
อืม อืม
นะครับซึ่งแล้วก็อายุ13ปีแล้วก็อันตรายเป็นอย่างยิ่งเพราะฉะนั้นก็ ผมนี่ได้ มีวิทยุหนังสือแจ้งเตือนนะครับแล้วก็ไปถึงอำเภอให้ไปสำรวจตรวจสอบกวดขันตั้งแต่วันที่8นะครับช่วง ของการ ออกพรรษา
ค่ะ
ช่วงออกพรรษาปรากฏว่าก็ยังมี การติดตามต่อเนื่องมา <coughs> ตลอดเพราะฉะนั้นหลังจากที่เราได้สำรวจตรวจสอบไปแล้วนี่ก็ยังมีอีกเพราะฉะนั้นก็ฝากเตือนนะครับว่า อย่าต้องดูบุตรหลานนะครับแล้วก็ฝากเตือนไปถึงร้านค้าต่างๆว่า ถ้ามันอานุภาพรุนแรงอันตรายก็อย่านำมาขายเลยครับเพราะว่ามันจะทำให้เด็กในพิการแล้วก็ทำให้เป็นปัญหากับสังคมต่อไปอนาคตนะเป็นสิ่งที่ฝากเตือนว่า
อืม
ถึงพ่อแม่ผู้ปกครองว่าให้ย้ำเตือนบุตรหลานด้วยนะครับว่าให้สิ่งเหล่านี้นี่ อย่าไปเล่นนะครับให้ทำงานด้วยความระมัดระวังแล้วกันนะครับ
ค่ะนอกจากเรื่องของประทัดพลุดอกไม้ไฟก็ยังมีเรื่องของโคมอีกนะคะเพราะว่า
ครับใช่
ในช่วงของเทศกาลลอยกระทงเนี่ยจะมีการปล่อยโคมซึ่งเมื่อจุดขึ้นไปบนฟ้าเนี่ยบางทีอาจจะไปติดอยู่ตามหลังคาบ้านสายไฟฟ้านี้ก็เป็นเรื่องของเพลิงไหม้เกิดขึ้นได้เหมือนกันนะ
ใช่ใช่ครับ ครับเหมือนกันนะครับว่าเดี๋ยวนี้ก็โคมนี่เป็นวัฒนธรรมของภาคเหนือแล้วเรามาใช้กันเดี๋ยวนี้ยัดเข้าไปหลายบางทีมันขึ้นไปไม่ทันถึงไหนแล้วไปถึงหลังคาบ้านแล้วมันติดหลังคาแล้วเดี๋ยวจะเป็นเรื่องอื่นนะครับว่าเรื่องระวังเรื่องไฟไหม้อะไรด้วยนะครับ
ภาคเหนือ ค่ะ ค่ะก็ฝากเตือนพี่น้องประชาชนนะคะถ้าจะร่วมกันเล่นถึงความสนุกสนานเพราะว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของการทำให้กิจกรรมของในเทศกาลลอยกระทงเนี่ยมีความคึกคืนเพิ่มมากขึ้นแต่ก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะคะโดยเฉพาะเด็กๆวัยรุ่นเนี่ยอยาก ริอยากลอง
ครับ
อยากจะลองเล่นดูว่ามันอันตรายแค่ไหนนะคะก็เป็นเรื่องของความเป็นห่วงเป็นใยที่อยากฝากเตือนกันไว้นะคะเอาละค่ะมาถึงช่วงสุดท้ายของรายการกันจริงๆแล้วนะคะในช่วงตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเราจะเห็นนะคะว่า
ครับ
ในเรื่องของฤดูฝนฝนก็ตกน้อยแล้วที่สำคัญปีนี้รู้สึกว่าจะแล้งเร็วด้วยนะคะ
ครับ
ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดมีอะไรจะฝากถึงพี่น้องประชาชนในเรื่องของการร่วมกันใช้น้ำอย่างประหยัดและคุ้มค่าบ้างไหมคะ
ครับ ฝากถึงพี่น้องเกษตรกรทำนานะครับ อย่าขอให้งดทำนาปรังนะเพราะรัฐบาลก็ประกาศเตือนแล้ว ทางเขื่อน เขาก็ได้ มีการแจ้งเตือนแล้วก็เราก็ได้แจ้งไปทางผู้อำเภอแล้วว่าเขื่อนเริ่มงด จ่ายน้ำลงมาเพราะเขาต้อง
เขื่อนอุบลรัตน์นี่ใช่ไหมคะ
ครับเขื่อนอุบลรัตน์นี่เพราะว่าเขานี่ต้องเก็บกักน้ำไว้เพื่อการอุปโภคบริโภคนะครับเพราะว่าเดี๋ยว จะไม่ตลอดหน้าแล้งเพราะปีนี้นี่ ปริมาณน้ำฝนที่ตกของมหาสารคามน้อยกว่าทุกปีนะครับเราเห็นว่าฝนตกชุกก็จริงแต่ว่าเมื่อนับรวมปริมาณแล้วน้อยกว่าทุกปีเพราะฉะนั้น เกษตรกรที่อยู่ตามลำน้ำชีที่คิดว่าจะทำนาปรังนี่ ขอให้งดนะครับเพราะเดี๋ยวก็จะเป็นปัญหาแล้วก็ถ้าท่านเวลาท่านประสบ ความเดือดร้อนนี่ รัฐบาลไม่ช่วยนะครับรัฐบาลเพราะว่าได้มาฝากเตือนแล้ว นะครับและขอให้ท่านได้ไปปลูกพืชระยะสั้นแทนทำอย่างอื่นแทนนะครับซึ่งผมก็จะได้กำชับไปยังอำเภอทุกอำเภอนะครับว่าลงไปดูแล้วก็ไปประชุม เกษตรกรตามพื้นที่ต่างๆที่เคยทำนาปรังนี่ว่าจะต้องงดทำเพราะว่าเขื่อนตอนนี้เนี่ยเริ่มงดการจ่ายน้ำลงปล่อยลงในปริมาณที่น้อยลงน้อยลงนะครับเพื่อที่จะประคับประคองให้พ้นหน้าแล้งด้วยนะครับเพราะตอนนี้นี่ประมาณฝนนี่
ค่ะ
เริ่มไม่มีแล้ว เพราะว่าจะเข้าสู่หน้าหนาวแล้วนะครับ
ค่ะ
ก็ฝากเตือนแล้วก็เดี๋ยวก็จะมีภัยหนาวตามมาอีกนะครับเราก็จะเป็นอีกภัยหนึ่งที่เราจะต้องสำรวจตรวจสอบเช่นเดียวกันนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะแล้วก็ยังคงเป็นความห่วงใยที่เราจะได้มาเตือนกันอย่างต่อเนื่องในรายการนานาสาระกับผู้ว่ามหาสารคามเนี่ยนะคะคุณผู้ฟังสามารถติดตามรับฟังและรับชมรายการนานาสาระกับผู้ว่ามหาสารคามออกอากาศซ้ำได้นะคะทั้งทางสถานีวิทยุหลักสถานีวิทยุชุมชนและเคเบิลทีวีค่ะและสำหรับในวันนี้รายการหมดเวลาแล้วนะคะขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังกลับมาติดตามรายการนี้ได้ใหม่วันจันทร์สัปดาห์หน้าท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามท่านธวัชสุรบาลดิฉันชนกพรโพธิสารลาทุกท่านไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แดนสาวสวยซึ้งหรือไทย หลงรักใครสารคามงามตรึงอุรา